สวัสดีครับผมนักภูนะครับในคลิปนี้ผมจะมาแนะนำแนวทางในการผ่านด่าน ดับเบิลยู ดี สอง กันนะซึ่งด่านตัวนี้หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับทางเข้าฐานเรามีทางเดียวเลยคือตรงนี้นะ แต่ว่าศัตรูจะออกมาจากทางด้านขวาตรงนี้นะครับซึ่งมันมีสิ่งที่แปลกใหม่มาในด่านนี้ด้วยนะคือแท่นตรงนี้นะครับ แท่นตรงนี้เนี่ยเป็นแท่นปล่อยโดรนนะแต่ว่าโดรนมันจะไม่ได้ออกมาทันทีนะครับ มันจะออกมากับเจ้ามอนตัวนี้นะคือเจ้าตัวเนี้ยคือต้องบอกว่าเป็นมอนมอนในอีเวนต์นี้แล้วกันมอนในอีเวนต์นี้หลายๆตัวเนี่ยจะมีมีความสามารถในการเรียกโดรนออกมาช่วยสู้ได้นะครับเมื่อมันเจอฝั่งเรานะอย่างตัวเนี้ยพอตอนมันแบบว่าเจอฝั่งเราเข้าระยะยิงปุ๊บมันจะเรียกโดรนออกมาก่อนครับโดรนที่เรียกมาคือตัวนี้นะ Scrap นะครับ <coughs> โดรน Scrap เนี่ยเป็นโดรนตีระยะไกลแล้วก็ ลด defense ได้ คือเมื่อมันเริ่มฉากเมื่อเมื่อเมื่อมันเดินเมื่อมันไอตัวเนี้ยมันสั่งล็อกเป้าแล้วเนี่ยโดรนมันจะวิ่งไปหาตำแหน่งที่ ตำแหน่งของตัวที่โดนล็อกเป้าไว้นะครับและโดรนมันก็จะยืนค้างอยู่ตรงนั้นเลยนะ โดรนมันจะยืนค้างอยู่ตรงนั้นเลยจนกว่ามันจะหายไปเองหรือว่ามันตายนะครับก็คือมันมีหมดเวลาอยู่มันมีหมดเวลาในการอยู่ด้วยนั่นแหละ ซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยก็ จะปล่อยระเบิดแล้วก็ลด defense ฝั่งเราได้แล้วก็ที่สำคัญคือมันเป็น damage หมู่ด้วยนะครับมันเป็น damage เอ โอ อี นะ ก็ลด defense ได้ทำ damage หมู่ได้นะครับ แต่ว่ามันไม่ได้แต่ว่ามันไม่ได้มีอะไรมากนอกจากการลด defense นะที่ต้องกังวลนะครับก็คือเอา snipe ไปยิงมันก็ได้แหละหรือว่าเอาจริงถ้าเกิดตัวเรามันอึดพอเงี้ยก็ยืนรับ damage ไปเลยก็ได้นะเดี๋ยวมันก็หายไปเองนะครับ เนาะประมาณนี้ แล้วก็ทีนี้ดูทีมที่ใช้แล้วกันก็ ผมใช้เป็น Kroos เป็น snipe นะครับตัวหนึ่งแล้วก็ตัวอีกตัวหนึ่งมายืนค้ำเลนแล้วก็ Gummy อันนี้เป็น Healing Defender นะ อ่า Healing Defender เนี่ยก็คือเอามายืนล่อโดรนนั่นแหละแล้วก็เอามา heal เพื่อนด้วยนะครับประมาณนี้เนาะคือด่านมันไม่ได้ยากมากเลยนักนะคือฆ่าศัตรูให้ไวก็ได้ก็ก็ไม่มีปัญหาละนะครับประมาณนี้อุ้ย
みんな
โอเคเริ่มมาผมวางเป็น Courier ก่อนนะ
リラックスしてていいからね。
แล้วก็วาง Kroos ตรงนี้นะครับ
狙って。
นี่ผมวาง Gummy ไว้นี่นะ
がみんなを守る。
เหตุผลที่วางไว้นี่เพราะว่าอย่างที่บอกว่าโดรนเนี่ยมันทำ damage เป็น เอ โอ อี นะครับ ก็จะได้โดนแค่ Gummy กับ Courier นะ Kroos จะได้ไม่โดนนะครับ ตรงนี้ก็เรื่อยๆนะครับ เรื่อยๆไปก่อน อ่ะมาแล้วเจ้าตัวนี้นะครับ Tactical Book Tactical Crossbowman นะ อันเนี้ยพอตอนมันเดินเข้ามาปุ๊บอ่ะสังเกตไหมมันจะมีตัวที่โดนล็อกเป้านะครับก็คือโดรนเนี่ยจะโดนเรียกออกมาจากแท่นนี้แล้วก็จะมายืนอยู่ตรงนี้เลยนะยืนจนกว่าจะหายไปหรือว่ามันตายนะครับ แล้วก็สังเกตดูบนหัวตัวเราเนี่ยก็คือจะมีสัญลักษณ์โดนลดเกราะด้วยเพราะว่ามันทำ damage เป็นหมู่นะทำ damage รอบตัวเป้าหมายนะครับแต่ว่าโดรนมันจะไม่บินไปไหนเลยนะก็คืออยู่แค่ตรงนั้นนั่นแหละ ก็เลยเอา snipe ยิงทิ้งก็ได้หรือไม่ก็อย่างที่บอกไปว่าไม่ต้องยิงก็ได้นะก็สู้มอนตัวอื่นไปก็ได้ถ้าเกิดแบบตัวเราทนไหวก็รอโดรนหายไปเองก็ได้นะครับแต่ว่ามันจะมีตัว medal ที่แบบว่าเราต้องยิงโดรนให้ครบร้อยตัวอะไรอย่างนี้ด้วยนะเพราะฉะนั้นก็ยิงๆไปก็ได้ครับไวดี อันนี้ก็ตีไปเรื่อยๆเลยครับ เนี่ยประมาณนี้นะไม่ได้ไม่ได้มีอะไรยุ่งยากนะครับแค่ แค่ หาตัวไปล่อโดรนสักนิดหน่อยก็โอเคแล้วนะครับประมาณนี้เนาะ โอเคสำหรับคลิปนี้ใครชอบใจยังไงฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ บ๊ายบาย